อันนี้ด้วยนะ
อือหือ
น้าพิมพ์เล่นเกมอะไรอยู่คะ หืม น้าพิมพ์จ๋าน้าพิมพ์เล่นเกมอะไรอยู่คะ
มีปืนเดี๋ยวมัน
หืม
มีขาอันเดียวอะไม่เอา
ไหนดูซิน้าพิมพ์เล่นเกมอะไรอยู่
หืม
เกมผีซอมบี้เหรอคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะรีบเลือกเร็ว
อืม อืม
อ่ะเร็วๆสิคะนานนะ
งาน
เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะคะเนี่ย อืม กำลังเลือกของ เลือกครบหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
อ่าแล้วก็กดตัวไหน
ตัวนี้ค่ะ
อ๋อแล้วน้องพิมพ์ต้องทำยังไงบ้างคะ
ต่อไปเอาตัดทันตะวันเอาวางตรงนี้
อืม แล้วไงต่อคะ
เก็บพับ เทป เอาวางตรงนี้ด้วย มาทางนี้ เราต้องเอาที่ยิงกว่า ยิง เอาวันนี้ด้วยนะ
อือหือ
ที่ เอาวางตรงนี้หมุน ฮ่า นี่ไง
เก่งจริงๆเลย
เป็นสีม่วง สีม่วงเหมือนกันไหมคะ เอาอีกไหม
อือหือ
เอาวางให้ตักทานตะวันไหม
อือหือ
ทางนี้ด้วยเออ
น้องพิมไม่ต้องซื้อตัวหมุนหรอกซื้อตัวม่วงเยอะ
ไหนอ่ะชื่อตัวม่วงอันเดียว
เออเห็ดม่วงไง เห็ดม่วงไงซื้ออีกแล้ว ข้างบนมาแล้ว วางเลยตรงกลาง
ตรงไหนอ่ะ
อ่ะ
เริ่มละเริ่มละ
โอ้กันตั้งแต่ข้างหน้าเลยสุดยอด
อืม เริ่มร้อนรนละเริ่มร้อนรนละ ซอมบี้มากันเต็มเลย
เมื่อกี้ชนะได้แบบชิวๆเลย
ลางไหม
เอาอีกสิใบไม้อีก
โดนหัวหลุดเลย
ใบไม้อีกแล้ว ใบไม้ตัวล่างด้วย ล่างไม่ใช่อีกอันนึง นั่นน่ะมันกินเห็ดอะแล้ว
อ้าซอมบี้เข้าบ้าน ซอมบี้เข้าบ้านแล้วน้องพิมก็ทำแบบนี้ อ้า ซอมบี้กินสมองเลย
อืมมาฟ้าช่วยหน่อย
กลัวไหมคะ สัมภาษณ์หน่อยสิกลัวไหมคะ
กลัวไหม กลัวไหมซอมบี้เข้าบ้าน
ก็ให้ป๋าช่วยป๋าไม่ ยอมช่วยนะพิมเลยก็เล่นคนเดียวที่น้ำพิมเล่นชนะแล้ว
อ๋อน้องที่เล่นชนะไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ เก่ง